ปภ.ได้ออกประกาศแจ้งเตือน 31 จังหวัดนะครับในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางและก็ภาคใต้นะครับขอให้เฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำขังและคลื่นลมแรงด้วยนะครับระหว่าง 26-29 สิงหาคมนี้ครับ ภาคเหนือ 12 จังหวัดที่ต้องระวังนะครับก็มีแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ขณะที่ภาคอีสาน 5 จังหวัดนะครับได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และอุดรธานี ภาคกลางมี 8 จังหวัดนะครับ เมืองกาญ นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราด รวมถึงประจวบคีรีขันธ์ด้วย ส่วนภาคใต้ 6 จังหวัดนะครับ ระนองนี่เตือนกันทุกอำเภอนะครับ พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลนะครับล้วนแล้วแต่เป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นลมแรงภาคใต้ 3 จังหวัดนะครับ ได้แก่ระนอง พังงา และก็จังหวัดภูเก็ตครับ ตอนนี้ปภ.เองก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่นะครับติดตามเรื่องของสภาพอากาศ สภาพน้ำและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะการติดตามปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่แต่ละจุดอย่างใกล้ชิด อันนี้รวมไปถึงพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงด้วยครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชม สามารถติดตามอัปเดตสถานการณ์น้ำในปัจจุบันได้แบบเรียลไทม์นะครับ ทั้งปริมาณน้ำท่า ความจุลำน้ำ ระดับน้ำกักเก็บนะครับจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศ รวมถึงเรื่องของสภาพอากาศนะครับ สามารถค้นหาข้อมูลความรู้ทั่วไปและงานวิจัยของโครงการทรัพยากรน้ำและอากาศได้อีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์คลังข้อมูลน้ำแห่งชาติหรือ www.thaiwater.net นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ครอบคลุมเรื่องน้ำและก็อากาศในทุกมิติครับ